ถ้าไม่รู้ว่ามุมที่โจทย์ให้อยู่ quadrant ไหน เช็คแบบนี้ ข้อนี้เป็นโจทย์ในเรื่องตรีโกณมิติ เป็นข้อสอบ Netsat ปี หกเจ็ด รอบหนึ่ง และน้องม ห้า ก็สามารถลุยได้เหมือนกัน โจทย์กำหนดให้มุมเซตามากกว่าศูนย์องศา แต่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบ เอาแค่นี้ก่อน พี่มองว่ามุมเซตาที่โจทย์ให้อะเป็นไปได้สอง quadrant ไม่ quadrant ที่หนึ่งก็ quadrant ที่สอง หรือจะเรียกว่าจตุภาคก็ได้ ก็จะเป็นจตุภาคที่หนึ่ง หรือไม่ก็จตุภาคที่สอง ทีนี้เดี๋ยวเรามาแยกย่อยกันว่าไอ quadrant ที่หนึ่งกับ quadrant ที่สองอ่ะมุมมันอยู่ตรงไหนบ้าง ถ้าเกิดว่ามุมเซตาที่โจทย์ให้นะ มันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่ง มุมของเขาเนี่ยต้องอยู่ระหว่างศูนย์กับเก้าสิบองศา แต่ถ้าเกิดว่ามุมเซตาที่โจทย์ให้อะมันอยู่ใน quadrant ที่สอง หมายความว่ามุมของเขาอะต้องมากกว่าเก้าสิบองศา แต่น้อยกว่าหนึ่งร้อยแปดสิบองศา ถ้าน้องสังเกตดีๆขอบเขตของมุมเซตาที่โจทย์ให้อะมันกว้าง มันเอาตั้งแต่ศูนย์จนถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ พี่ก็เลยบอกว่ามันเป็นไปได้สอง quadrant แต่คนที่จะตัดสินว่ามันจะอยู่ใน quadrant ไหน คือข้อมูลถัดไป โจทย์ให้ tan เซตาเป็นลบสี่ส่วนสาม ไม่รู้ว่าน้องจำมันนี้ได้ไหม ที่เราเรียกว่า all sin tan cos อันนี้จะเรียกว่า quadrant ที่หนึ่ง เราจะเป็นการจำว่า A A ก็คือ all หมายความว่าใน quadrant ที่หนึ่งทุกค่าของตรีโกณเป็นบวกหมด ก็คือทั้ง sin ทั้ง cos ทั้ง tan ถัดไปซ้ายบนซ้ายบน มันคือ quadrant ที่สอง เราจะจำว่า S หมายความว่าเฉพาะค่า sin ที่เป็นบวก นอกนั้นจะเป็นลบหมด ถัดมาซ้ายล่างซ้ายล่าง มันคือ quadrant ที่สาม เราจะจำว่า T ก็คือค่า tan เฉพาะค่า tan ที่เป็นบวก นอกนั้นติดลบหมด ถัดไปขวาล่าง มันคือ quadrant ที่สี่ เราจะจำว่า C ก็คือเฉพาะค่า cos ที่เป็นบวก แต่ตอนนี้ที่เราสงสัยและลังเล ไม่ quadrant ที่หนึ่งก็ quadrant ที่สอง แต่พี่สังเกตเห็นอยู่อย่างหนึ่ง พี่ค่อนข้างมั่นใจว่ามันเป็น quadrant ที่หนึ่งไม่ได้ เพราะ quadrant ที่หนึ่งอ่ะเราจำว่า อ อ คือทุกค่าของตรีโกณเป็นบวกหมด ไม่ว่าจะค่าไซน์ค่า cos และค่า tan ต้องเป็นบวกหมด แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ tan มันติดลบ เพราะฉะนั้นถ้า tan มันติดลบอ่ะ quadrant ที่หนึ่งหมดสิทธิ์ อ้าว งั้นก็แสดงว่า quadrant ที่หนึ่งหมดสิทธิ์ มันก็อยู่ quadrant ที่สองถูกต้อง เพราะมันไม่หนึ่งก็สอง พอหนึ่งหมดสิทธิ์ มันจะต้อง quadrant ที่สองแน่ๆ ดังนั้นคำตอบที่ใช่ของมุมเซตาอยู่ใน quadrant ที่สอง ทันไหม ทีนี้พอเราชัวร์แล้วว่ามุมเซตาเนี่ยตรงนี้นะ อยู่ใน quadrant ที่สองเนี่ย แล้วโจทย์อ่ะเขาให้ตรีโกณมาหนึ่งค่า และเป็นการถามค่าอื่นๆ เราจะใช้หลักการวาดสามเหลี่ยมมุมฉากในการหา น้องก็วาดสามเหลี่ยมมุมฉาก ก็คือสามเหลี่ยมมุมเซตานั่นเอง ตรงนี้มุมฉาก อันนี้มุมเซตา แต่น้องจำเทคนิคนี้ไปนะ เพราะว่าพี่ก็ใช้เทคนิคนี้ โจทย์ให้ค่า tan มาใช่ไหม น้องอย่าเพิ่งดูลบ อย่าเพิ่งดูเครื่องหมาย อย่าเพิ่งดูเครื่องหมายนะ ไม่งั้นผิดเลยนะ เครื่องหมายเติมตอนท้าย ให้เติมตัวเลขไปก่อน น้องทำเสมือนว่าไม่มีลบอยู่ ทำเสมือนว่าไม่มีลบเกิดขึ้น ยังไม่ต้องดูเครื่องหมาย tan เซตาคือใครนะ tan คือข้ามชิดใช่ไหม ข้ามชิด ข้ามชิด แสดงว่าไอ้นี่ข้าม ขอย่อเป็นขอไข่นะ ไอ้นี่ชิด ย่อเป็นชอช้าง แสดงว่าข้ามคือเลขสี่ ชิดคือสาม ก็สามเหลี่ยมที่เราจำ สาม สี่ ไอฉาก ห้า ถูกต้องไหม แต่ถ้าตอบอันนี้ยังผิดนะ เพราะว่ามันอยู่ใน quadrant ที่สอง เราค่อยมาเติมเครื่องหมายทีหลัง ยังไงวะพี่ ใน quadrant ที่สองอ่ะ เราจะมีการจดจำว่าพิกัดของมันอ่ะ x จะเป็นลบ y จะเป็นบวก หมายความว่าในทางสามเหลี่ยมมุมฉากไอเนี้ย x จะเป็นลบ แล้วไอเนี้ย y จะเป็นบวก ส่วนไอด้านฉากมันจะบวกเสมอ ทันไหมด้านฉากไม่เกี่ยวมันบวกเสมอ เพราะฉะนั้นค่า x ของน้องต้องติดลบ แสดงว่าน้องต้องเติมลบที่เลขสาม และค่า y อะพี่ไม่ต้องเติมมันเป็นบวกอยู่ดี ทันไหม และโจทย์ก็เป็นการถามอะไรนะ พอเติมเครื่องหมายเสร็จก็ไปหาตามที่โจทย์ถาม เขาถามค่า cos บวกค่าไซน์ซึ่งค่า cos อ่ะน้องจะท่องว่าชิดฉาก มันจะได้ลบสามส่วนห้า ส่วนในเจ้าค่าไซน์อ่ะเราจะท่องว่าข้ามฉาก มันจะเป็นสี่ส่วนห้า และเขาเอาสองคนนี้มาบวกกัน เพราะฉะนั้นน้องจะได้ลบสามส่วนห้าไปบวกกับสี่ส่วนห้า คำตอบที่ได้มันจะได้หนึ่งส่วนห้า เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบหนึ่งส่วนห้านั่นเอง เจ๋งนะข้อนี้